สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เป็นข่าวของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่า FC สุดเหนื่อยใจเลยนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC สุดเหนื่อยใจ หลังหมอลำสาวไม่ยอมรับความจริงเรื่องนี้ FC ลั่นไม่เคยรับฟังใครเลย ป๊าดพี่น้องแม่นมีประเด็นนี่อย่างอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมบอกสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากประเด็นนะครับที่ที่มีทาง FC นะครับไปทายนะครับ คุณพอพอนะครับอยู่สนามบอลซึ่งเป็นการทายหน้าสดนะครับ ทางหมอลำสาวเพิ่นก็เลยโดนวิพากษ์วิจารณ์นั่นแหละครับว่าตัวจริงนะครับสิวคือหลายแท้ประมาณนี้เนาะครับ ล่าสุดนะครับทางหมอลำสาวได้มีการออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้นะครับ ซึ่งทางคุณพ่อพอเพิ่นได้มีการออกมาไลฟ์สดนะครับ แล้วก็บอกว่า มื้อที่ไปสนามบอลเพิ่นยืนยันนะครับว่าบ่มีผู้ใดมาขอถ่ายรูปเลยนะครับ แล้วบอกว่าเพิ่นนะครับบ่มีสิว เพิ่นบอกว่าสิวกูอยู่ไสกูบ่มีสิวนะครับ แล้วที่เห็นนะครับบ่แม่นสิวครับ เป็นรอยเข็มเป็นรอยเข็มนะครับ ที่เพิ่นไปเฮ็ดหน้ามานั่นแหละครับ พี่น้องมันเป็นรอยเข็มบ่แม่นสิวประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้ผมขอแสดงความคิดเห็นนิดนึงเด้อพี่น้อง หอยเข็มกับสิวนี่มันคนละอันกันเด้ครับนะครับ พี่ๆน้องๆก็ลองวิเคราะห์เบิ่งเพราะว่าเพิ่นก็ยืนยันว่าบ่แม่นสิว เพิ่นบ่มีสิวนะครับ สิ่งที่เห็นมันคือรอยเข็มประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับทางเพจสบายดีแซ่บเพิ่นก็เลยเอามาโพสต์ไว้แบบนี้ เพิ่นบอกว่า พอพอขำดราม่าโดนหลอกถ่าย ถามสิวกูอยู่ไหนนะครับ เพิ่นก็ยืนยันว่าเพิ่นบ่มีสิวนะครับ สิวกูอยู่ไสสิ่งที่เห็นนั่นคือรอยเข็มประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้น FC หลาย ๆ ท่านก็ถึงกับ งงถึงกับเหนื่อยใจเลยพี่น้องนะครับ ถ้าคุณบอกว่าบ่มีคนไปขอถ่ายรูปกับคุณแล้วเขาสิเอารูปมาจากไสหรือสิโทษ เอ ไอ อีกดีนะครับ โยนความผิดให้ เอ ไอ คือเก่าบ่ประมาณนี้ ทั้งๆที่กับมีรูปยืนยันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ของ FC บางท่านบางคนสู่ฟังนะครับ ท่านแรกบอกว่า ถ้าเขาไม่ได้ถ่ายแล้วเขาเอารูปมาจากไหน เอียงคอซะขนาดนั้น สงสัย เอ ไอ อีกตามเคยนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า รอยเข็มมันไม่ได้อยู่นานขนาดนี้นะ ฉีดไขมัน กะฉีดก็ก็เหมือนฉีดฟิลเลอร์นะครับ ขออภัยครับ ฉีดไขมันก็เหมือนกับฉีดฟิลเลอร์ ระยะบวมไม่ต่างกัน รอยเข็มอีหยังนะครับ จะมีรอยนานขนาดนี้บ่เกินอาทิตย์ดอก นี่ไม่ใช่จะชนเดือนแล้วเหรอที่ทำมานะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ไม่เคยยอมรับความจริง ห้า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  นะครับบ่ว่าสิโดนแชร์โดนหยังกระสร้างนะครับ ฉันบ่ยอมรับไม่ใช่ฉันนะครับ ไม่ยอมรับความจริงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายบอกว่า นางบ่ยอมอีหยังง่ายๆอีหลีเนาะแสดงว่าทุกดราม่าทุกคอมเมนต์ที่ด่าว่านาง มันสะเทือนนางหมดนะครับ นางพร้อมสู้ที่ผอออกมาด่ามันแต่ละโพสต์ มันสะเทือนใจมันอย่างมาก นางรับรู้ทั้งหมดนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนนะครับ FC สุดเหนื่อยใจนะครับ ทั้งๆทที่มีรูปมีหลักฐานหมด แต่หมอลำสาวไม่ยอมรับความจริงบอกว่าไม่ใช่ตัวเอง ตัวเองไม่มีสิว สิวกูอยู่ใสประมาณนี้นะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะ คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ